ครับครับมาต่อกันที่กกทและจังหวัดกาญจนบุรีครับประชุมเตรียมความพร้อมสำหรับกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ก่อนจะเปิดฉากในวันพรุ่งนี้ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ครับพิการนะครับ สมาคม
นายประชุมบุญเทียมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาพร้อมด้วยนายสกรินทร์ทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีรวมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด หรือว่าการจนิกาเกมส์ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารจากทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยผู้บริหารตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการสำนักงานกกทจังหวัดทั้งห้าภาคและผู้แทนสมาคมกีฬาคนพิการผู้เชี่ยวชาญกีฬา สิบเก้า ชนิดเข้าร่วมคับคั่งเลยทีเดียว มาดูวาระสำคัญค่ะอยู่ที่ความพร้อมการจัดการแข่งขันซึ่งยังมีต่อเนื่องหลังจบแมตช์ใหญ่ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จบลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยแต่ละชนิดกีฬายังใช้สังเวียนแข่งขันเดิมนะคะแต่ว่าต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเน้นเลยค่ะเรื่องห้องน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาวีลแชร์ที่ยังมีปัญหาไม่พร้อมใช้งานล่าสุดที่ประชุมมีมติให้ประสานจัดเช่ารถสุขาเคลื่อนที่จากกรุงเทพมหานครมาอำนวยความสะดวกส่วนเรื่องของที่พักได้จัดให้แต่ละจังหวัดอยู่รวมกันแต่เนื่องจากว่าบางสังกัดมีนักกีฬาค่อนข้างเยอะและมีนักกีฬาวีลแชร์หลายคนจึงต้องจัดทำห้องน้ำรวมทั้งพื้นลาดชันเพิ่มขณะที่การขนส่งมีการจัดรถรับส่งจากที่พักถึงสนามและความปลอดภัยยังวางมาตรการเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ในวันนี้ก็สรุปในเรื่อง ต่างๆความพร้อมของจังหวัดก็มีในเรื่องของที่พัก นะครับที่พักก็ห้องน้ำก็ไม่ค่อยสะดวก นะครับห้องน้ำไม่ค่อยสะดวกก็ทาง จังหวัด แล้วทางการกีฬาไทยจะเข้าไปดูแลว่าจะหาวิธีช่วยยังไงก็ขอให้ห้องน้ำมันห้องเดียวอ่ะแต่นักกีฬาเยอะจะใช้วิธีไหนก็อันดับแรกก็สนามที่ใกล้เคียง นะครับ ในในในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูในเรื่องของที่พักโดยเฉพาะห้องน้ำนะครับแต่ที่สำคัญคือห้องน้ำสนามแข่งขัน เพราะนักกีฬาต้องเข้าบ่อยแต่ดีว่าวินแชร์เทนนิสเนี่ยอยู่ใกล้กับสนามบาสเกตบอลอยู่ติดกันคงไม่มีปัญหาอะไร แต่กีฬาฟันดาบเนี่ยอยู่วิทยาลัยเทคนิคเนี่ย ห้องน้ำไม่มีของสำหรับคนพิการผมกำลังให้ทางสมาคมกีฬาคนพิการติดต่อรถสุขาที่เคยใช้ประจำอยู่ห้องน้ำนะครับสำหรับคนพิการอยู่ทางกรุงเทพมาช่วยด่วน
สำหรับกีฬาคนพิการแห่งชาติกาญจนิกาเกมส์มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนเข้าร่วมชิงชัยทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬาและ สอง กีฬาสาธิตกำหนดแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะวันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายนนี้สกลการบุตรถ่ายภาพโสภิตทุยเวียงรายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ